Audio Book สุขกับเสียง
พระสุธนมโนรา เล่าเรื่องน้านกฮูก วาดภาพ รติมัย หงส์วิสุทธิกุล ณ เมืองอุดรปัญจา เป็นเมืองที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ ชาวเมืองอาศัยอย่างสุขสบายและสงบร่มเย็น มีกษัตริย์ผู้ครองเมืองคือ พระเจ้าอาทิตยวงศ์และพระมเหสีชื่อพระนางจันทรเทวี ทั้งสองพระองค์มีพระโอรสชื่อว่าพระสุทน พระสุทนเป็นเจ้าชายรูปงาม กล้าหาญ ทั้งยังมีจิตใจและอุปนิสัยดีงามสมรูปด้วย จึงเป็นที่รักยิ่งของพระบิดาพระมารดาตลอดจนชาวเมืองทุกคน ณ เขาไกรลาศ ดินแดนมหัศจรรย์ที่อยู่ไกลโพ้น มีเมืองกินนอนซึ่งเป็นที่อยู่ของพวกครึ่งคนครึ่งนก กษัตริย์ผู้ครองเมืองคือท้าวทุมราชและพระมเหสีชื่อพระนางจันทกินรี มีพระธิดาแสนสวย7 องค์ ท้าวทุมราชและพระนางจันทกินรีรักพระธิดามาก โดยเฉพาะพระธิดาองค์สุดท้องที่ชื่อว่ามโนรา ซึ่งเป็นสาวน้อยผู้น่ารักและงดงามที่สุด ทุกวันเพ็ญพระธิดาทั้ง7ชอบออกไปเล่นน้ำที่สระใหญ่กลางป่าหิมพานต์ วันหนึ่ง โหรหลวงทำนายว่ามโนรากำลังมีเคราะห์และต้องพลัดพรากจากเมือง ท้าวทุมราชเป็นกังวลมาก รีบสั่งห้ามพระธิดาทุกองค์ออกไปนอกวังอย่างเด็ดขาด แต่เมื่อถึงวันเพ็ญมโนราและพี่น้องทั้ง6อยากออกไปเล่นน้ำเหมือนทุกครั้ง จึงชวนกันแอบหนีออกจากวังไปที่สระนั้นอีก ในวันเดียวกันนั้นเอง นายพรานชาวเมืองอุดรปัญจาชื่อพรานบูรซึ่งออกล่าสัตว์ในป่าลึกจนเข้าไปถึงป่าหิมพานต์ บังเอิญเห็นฝูงกินรีแสนสวยถอดปีกและหางลงไปเล่นน้ำในสระอย่างสนุกสนาน พรานบูรตกตะลึงในความงามของนางกินรีทั้ง7และคิดจะจับตัวไป จึงไปขอบ่วงนาคบาศจากพญานาคซึ่งตนเคยช่วยชีวิตไว้มาจับนางกินรี พรานบูรขว้างบ่วงนาคบาศไปที่นางกินรีที่สวยที่สุดในฝูง นางนั้นคือมโนรา มโนราตกใจมาก อ้อนวอนขอให้ปล่อยตัวนาง แต่พรานบูรไม่ยอมใจอ่อน รีบเก็บปีกและหางเอาไว้ และสั่งให้มโนราเดินตามกลับไปที่เมืองอุดรปัญจาแต่โดยดี ส่วนนางกินรีทั้ง6ผู้เป็นพี่นั้นไม่สามารถช่วยน้องเล็กได้เพราะกลัวฤทธิ์บ่วงนาคบาศ จึงจำเป็นต้องบินกลับเมืองกินนอน ด้วยความโศกเศร้า พรานบูรนำนางมโนรามาถวายแก่พระสุทน พระสุทนรู้สึกรักนางมโนราตั้งแต่แรกเห็น จึงพานางไปพบพระบิดาพระมารดาและขอให้จัดงานอภิเษกแก่ตนกับมโนรา ท้าวอาทิตยวงศ์และพระนางจันทรเทวี เห็นชอบและจัดงานอภิเษกให้ด้วยความยินดี พระสุทนและมโนราจึงได้ครองรักกันอย่างมีความสุข เวลาผ่านไปไม่นานนัก มีข้าศึกยกทัพมารุกรานเมืองอุดรปัญจา ปุโรหิตเฒ่าเจ้าเล่ห์ซึ่งคิดแค้นพระสุทนที่แต่งตั้งพราหมณ์หนุ่มผู้หนึ่งมาเป็นใหญ่เหนือตน จึงฉวยโอกาสนี้ยุยงท้าวอาทิตยวงศ์ให้ทรงสั่งพระสุทนนำทัพไปออกรบแทนพระบิดา คืนหนึ่งพระนางจันทรเทวีฝันร้าย ปุโรหิตเฒ่าฉวยโอกาสแซงทำนายว่า บ้านเมืองกำลังมีเคราะห์หนัก พระสุทนต้องสิ้นชีพ มีทางแก้เพียงทางเดียวเท่านั้น คือต้องบูชายัญสัตว์ทุกชนิด รวมทั้งนางมโนราด้วย ท้าวอาทิตยวงศ์ขัดพราหมณ์ผู้นั้นไม่ได้เพราะมีข่าวลือที่ทำให้ชาวเมืองพากันเชื่อในคำกล่าวหานี้ด้วย ในช่วงสงครามครั้งนี้บ้านเมืองระส่ำระสายและวุ่นวายมาก ท้าวอาทิตยวงศ์และพระมเหสีต่างก็ทุกข์ใจและเศร้าใจอย่างยิ่ง เพราะรักและเอ็นดูมโนรามาก และรู้ดีว่าพระสุทนรักนางดั่งแก้วตาดวงใจแต่ไม่ว่าจะสงสารและเห็นใจมโนราเพียงใดก็ตามท้าวอาทิตยวงศ์ต้องจำใจให้จัดพิธีบูชายัญมโนรา เพื่อรักษาความสงบและสร้างขวัญแก่ชาวเมือง มโนรานั้นเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดและยินยอมเข้าพิธีบูชายัญแต่โดยดี นางขอเพียงได้ใส่ปีกและหางเพื่อร่ายรำในพิธี พระนางจันทรเทวีจึงนำปีกและหางมาคืนให้ด้วยความโศกเศร้า เมื่อถึงพิธีบูชายัญ มโนราร่ายรำอย่างสวยงามแล้วบินขึ้นฟ้าหายลับตาไปทันที ระหว่างทางกลับไปยังเมืองกินนอน มโนราแวะที่ชายป่าหิมพานต์เพื่อกราบฤาษีกัสสปะ ฤาษีกัสสปะเห็นว่านางกินรีน้อยผู้นี้ดูเศร้าสร้อยนัก จึงถามไถ่ทุกข์สุข มโนราจึงเล่าเรื่องราวให้ฟัง และบอกว่าหากพระสุทนตามมาจนถึงที่นี่ ขอให้ฤาษีกัสสปะช่วยห้ามมิให้พระสุทนตามนางต่อไปอีก เพราะหนทางเต็มไปด้วยความยากลำบากและอันตรายมากมาย แต่ถ้าพระสุทนมุ่งมั่นที่จะตามไปให้ได้ โปรดช่วยบอกทางไปเมืองกินนอน และขอฝากผ้ากำพล แหวนและผงยาวิเศษให้ติดตัวไปด้วย เมื่อมโนรากลับมาถึงเมืองกินนอน ท้าวทุมราช พระนางจันทกินรี และพวกพี่ๆดีใจมาก แต่ขอให้มโนราพักอยู่ที่ปราสาทนอกเมืองสักระยะ แล้วค่อยทำพิธีชำระกลิ่นสาบมนุษย์ ก่อนกลับเข้าไปอยู่ในวังชั้นใน หลังจากพระสุทนสู้ศึกจนได้ชัยชนะแล้ว ก็รีบเดินทางเข้าเมืองด้วยความดีใจ แต่กลับต้องโศกเศร้าเสียใจอย่างมาก เมื่อได้รู้ข่าวว่ามโนราจากไปเสียแล้ว พระสุทนเฝ้าคิดถึงแต่มโนราและตัดสินใจว่าจะออกเดินทางไปตามนางกลับมาให้ได้ เมื่อเดินทางไปจนถึงชายป่าหิมพานต์ พระสุทนพบฤาษีกัสสปะ ซึ่งพยายามเหนี่ยวรั้ง ไม่ให้พระสุทนเดินทางเข้าป่าไปตามมโนรา เพราะหนทางยาวไกลและเต็มไปด้วยภัยอันตราย แต่พระสุทนยังคงมุ่งมั่นยืนกรานที่จะไปให้ได้ ฤาษีกัสสปะจึงมอบสิ่งของที่มโนราฝากไว้ และบอกความตามที่นางสั่งไว้แก่พระสุทน ทั้งเส้นทางที่จะไปยังเขาไกรลาศและวิธีป้องกันภัยระหว่างทาง พระสุทนกราบลาฤาษีกัสสปะแล้วรีบออกเดินทางทันที พระสุทนเริ่มทำตามความที่มโนราสั่งไว้ โดยจับลูกลิงมาแล้วอุ้มเข้าป่าไปด้วยกัน หากลูกลิงเก็บผลไม้ป่าต้นใดมากิน แสดงว่าต้นไม้ต้นนั้นปลอดภัยและไม่มีพิษ พระสุทนก็เก็บมากินเป็นอาหารประทังชีวิตได้ จากนั้นจึงไปนอนนิ่งที่ลานกว้างกลางป่า แล้วเอาผ้ากำพลซึ่งเป็นผ้าหนังสัตว์มาคลุมตัว นกหัสดีลิงบินผ่านมาคิดว่าเป็นสัตว์ป่าจึงโฉบเอาตัวพระสุทนไป เมื่อถึงรังของมัน พระสุทนฉายพระขรรค์ให้เกิดแสงสะท้อนเจิดจ้า ทำให้นกหัสดีลิงตกใจบินหนีไป พระสุทนปีนลงจากรังออกเดินทางต่อ เมื่อพบพญาช้างตัวมหึมา ก็เอาผงยาวิเศษทาตัวแล้วเดินลอดขาช้างไปได้อย่างปลอดภัย เมื่อมาถึงช่องเขากระทบ ซึ่งมีภูเขาสองลูกเคลื่อนเข้ากระทบกันตลอดเวลา พระสุทนใช้ผงยาวิเศษทาตัวแล้วเดินผ่านไปได้ พระสุทนฝ่าฟันอุปสรรคและอันตรายมากมายด้วยความมุ่งมั่น กล้าหาญและไม่ย่อท้อแม้แต่น้อย เมื่อไปถึงริมแม่น้ำใหญ่ที่ไหลเชี่ยวกราก เจอยักษ์ตนหนึ่งตัวสูงเท่าต้นตาล7ต้นต่อกัน จึงทาผงยาวิเศษที่ปลายลูกศรแล้วใช้ธนูยิงใส่อย่างแม่นยำ จนยักษ์ร้ายล้มลงนอนพาดสองฝั่งของแม่น้ำ พระสุทนใช้ร่างของมันเป็นสะพานเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อมาถึงป่าซึ่งเต็มไปด้วยต้นไม้หนาม ซึ่งขึ้นหนาทึบ จนไม่สามารถเดินผ่านไปได้ พระสุทนมองหารังอินทรียักษ์แล้วเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในรังนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น พระสุทนรีบแอบเกาะใต้ปีกของอินทรีขณะที่ฝูงอินทรีบินผ่านสระบัวในป่าหิมพานต์ พระสุทนปล่อยตัวจากปีกนกแล้วร่อนลงทันที เป็นเวลาเดียวกับที่นางกำนัลจากเมืองกินนรพากันเดินทางมาตักน้ำจากสระบัว เพื่อนำไปใช้สงตัวมโนราในพิธีชำระกลิ่นสาบมนุษย์ ขณะที่พระสุทนซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ ได้ยินพวกนางกำนัลพูดถึงเจ้าหญิงมโนรา พระสุทนดีใจที่ได้รู้ว่ามาถูกที่แล้ว จึงอาสาช่วยตักน้ำให้นางกำนัลผู้หนึ่ง โดยแอบใส่แหวนของมโนราลงไปในหม้อน้ำใบนั้นด้วย เมื่อมโนราเริ่มสรงน้ำชำระตัว นางกำนัลค่อยๆรดน้ำจากเหนือศีรษะ ขณะที่มโนรายกมือขึ้นล้างหน้า แหวนที่พระสุทนแอบใส่ไว้ ก็ไหลตามน้ำลงมาสวมที่นิ้วของมโนราพอดี ทำให้รู้ว่า พระสุทนตามมาถึงที่นี่แล้ว มโนราจึงรีบส่งนางกำนัลไปดูแลเรื่องเครื่องทรง อาหารและที่พักแก่พระสุทน แล้วนางก็รีบไปเข้าเฝ้าพระบิดาพระมารดา ท้าวทุมราชและพระนางจันทกินรี ชื่นชมในความรักที่พระสุทนมีต่อมโนรา จึงเชิญพระสุทนเข้ามาพบ แต่ขอทดสอบโดยให้แผลงศรผ่านเครื่องกีดขวางให้เข้าเป้า ซึ่งพระสุทนทำได้สำเร็จ ท้าวทุมราชพอพระทัยในพระสุทนมาก แต่ยังขอทดสอบครั้งสุดท้าย โดยให้พระธิดาทั้งเจ็ดแต่งกายเหมือนกัน แล้วให้พระสุทนชี้ว่านางใดคือมโนรา พระสุทนหนักใจมาก เพราะต้องเพ่งมองจากระยะไกล จึงตั้งจิตอธิษฐานว่า ตนนั้นรักมโนราเท่าชีวิต และซื่อสัตย์มั่นคงต่อนางเสมอมา ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยบันดาลให้รู้ด้วยเถิด พระอินทร์ได้ยินคำอธิษฐานนี้ จึงแปลงกายเป็นแมลงวันสีทอง บินวนเหนือศีรษะของมโนรา3 รอบ พระสุทนจึงชี้ได้ถูกต้อง ท้าวทุมราชและพระนางจันทกินรียอมรับพระสุทนด้วยความยินดี แล้วจัดงานอภิเษกแก่พระสุทนและมโนรา จากนั้นไม่นาน พระสุทนและมโนราขอลากลับไปหาพระบิดาพระมารดาของตน และครองเมืองอุดรปัญจาอย่างมีความสุขตลอดไป
Audio Book สุขกับเสียง